Deadly Delivery โอ้ มันเป็นยังไงสิ คุณนั้นคือพนักงานเสิร์ฟร้านอาหารในช่วง Apocalypse หรือก็คือช่วงหายนะนั่นเอง ที่อาหารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หายากมากๆ คุณจะต้องไปหาอาหารเหล่านี้ในท่อระบายน้ำชั้นใต้ดิน แต่ท่อระบายน้ำเหล่านี้นั้นก็ไม่เพียงแต่ว่ามีสภาพแวดล้อมที่ย่ำแย่ซับซ้อนเท่านั้น มันยังมีสิ่งมีชีวิตหลังหายนะด้วย คุณจะต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็นำอาหารกลับขึ้นมาให้ได้ หากพลาดการนับถอยหลังหรือถูก monster ทำการกำจัด เราก็จะสูญเสียทุกๆอย่างที่เก็บมาได้นั่นเอง และนี่ก็คือคอนเซปต์ของ map นี้นะครับ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆ map นี้จริงๆก็เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานประมาณยังไม่ถึงเดือนเลยนะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวถึงแล้ว <laughs> เลยมาเดือนนึงแล้ว ก็เอาเป็นว่าเป็น map ใหม่ๆอยู่เลยตอนนี้ ขอดูรูป preview หน่อยซิ ตัวนี้คุ้นๆแฮะ เหมือนเคยเห็นจากในร้านพิซซ่าที่มีหมีเป็นมัสคอตนะ คุ้นๆ <laughs> เดี๋ยวไปลองเล่นกัน map นี้ค่อนข้างน่าสนใจ ก็หวังว่าทุกๆคนจะดูแล้วก็ชอบกัน ไป โอ้ เอ้ย โอ้ <laughs> ก็ว่าอยู่ ไม่ได้เข้าหน้าเกม ไม่ได้เข้าหน้าอะไรนู่นนี่นั่นเลยนะครับ อันนี้มันเข้ามาที่เซิร์ฟ tutorial โดยเฉพาะเลย คือถ้าใครเพิ่งเริ่มเล่นอ่ะ ก็น่าจะมาอยู่ที่หน้านี้กันหมด เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตั้งค่าอะไรนู่นนี่นั่นก่อน โอเค ปิดเพลงแล้วนู่นนี่นั่นแล้ว เสียงบรรยากาศก็ยังอยู่นะครับ โอเคมา คอนเซปต์ของเกมนี่ดูหน่อยสิ ตอนนี้ผมเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวก็มีแค่คนเดียวเท่านั้น goal ตรงนี้ก็คือเป้าหมายมั้ง ก็คือ 10 เหรียญเราต้องเก็บให้ได้ เอ๊คอนเซปต์เกมคุ้นๆฮะ ใช่ไหม ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองเล่นก่อน ตรงนี้เป็น food zone นะครับ เราต้องเอาอาหารมาใส่ไว้ตรงนี้ โอเค ไปก่อน search นะฮะ search ลังอันนี้กดมา มีเงินเก็บมา โอเค ขั้นตอนต่อไปก็ตรงนี้มีประตูนะครับ กดไป ข้างในนี้มี pumpkin เก็บมา โอ้40 เหรียญเลยฮะ แล้วก็เอา item นี้ไปยังลิฟต์นะ ได้ครับ วิ่งไปวิ่งไปแล้วเราก็เอาใส่ไว้ตรงนี้ เรียบร้อยทุกๆอย่าง แค่นี้เหรอ เออเนี่ยมันคุ้นๆมากฮะคอนเซปต์เกมถ้าใครเคยเห็นหรือว่าเคยเล่นเกมเรโทใช่ไหม มันชื่อนี้ใช่ไหม เรโทเรโปเปโทสักชื่อหนึ่งอะครับที่มันจะเป็นหุ่นกระป๋องอะแล้วก็เข้าไปในยังสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งเพื่อที่จะไปขนของมีค่าแล้วก็เอามาขายประมาณนั้นแล้วก็อันนี้กด go deep ไป อันนี้ก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะไปหาของแต่ว่ารูปแบบนี้ไม่น่าจะใช่อันเดียวกันเพราะว่าอันนี้เป็นคอนเซปต์ของลิฟต์เนาะ แต่นั่นแหละก็เป็นการไปหาของที่มีมูลค่าแล้วก็เอามาใส่ ตรงนี้คืออะไรเอ่ยเบสบอลนะฮะ อันนี้ใช้โจมตีได้ วอตใช้โจมตีได้แล้วก็ใช้ขายได้ด้วยถังพวกนี้ล่ะ เก็บไม่ได้นะครับ ผมว่ามันดูเงียบๆแฮะเป็นเพราะเสียงเพลงเหรอ นี่ไง <laughs> ผมนึกว่าเกม music เป็นเสียงจากเกมอะไรพวกนี้ผมก็ว่าอยู่ทำไมเสียงมันเงียบเหงาซะเหลือเกิน โอเคมันคงไม่มีเพลงอะไรที่น่าจะมีลิขสิทธิ์หรอกมั้ง หวังว่านะโอเคครับเราไปให้ลึกขึ้นนะเพื่อที่จะได้เงินที่สูงมากยิ่งขึ้นแต่ว่าจริงๆเราก็จบได้เลยนะถ้าตามคำอธิบายที่เขาเขียนไว้ด้านนอกแต่ว่า tutorial ก่อนกดไป อันนี้อะไรเนี่ยช่องฟิตนะครับจะมี Random Rare เหรอ โอ้ดูสิจะได้อะไร rare แน่นอนแบบนี้ อันนี้ cheap soda เก็บมาเงินก็เก็บมาเก็บมาเก็บมา เฮ้ยคือตัวเกมทำออกมาได้น่าสนใจมากๆนะครับค่อนข้างที่จะมีรายละเอียด ขวดนี้ทำอะไรไม่ได้นะ อุ้ยอุ้ย โอ้ย what ตกใจจริงตะกี้นี่ นึกว่าตัวอะไรไล่ล่า ก็มีนั่นแหละตัวที่ไล่ล่าเอาละเราต้องเข้าไปตีใช่ไหม สวิงสวิงโอ้ไม่โดนตีไปโอเค ตีไป เรียบร้อย เป็นแค่ไก่นะครับโอ้ได้อาหารด้วย เป็นอาหารนี่เองโอเคแล้วก็เอาไปวางไว้สวย คือเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้คือ อันนี้ขึ้นไปยันพื้นดินแล้วกดไป อันนี้ก็น่าจะจบ ใช่ ไม่ได้ลงไปต่อ เรียบร้อยฮะ ก็คือคอนเซปต์เราก็สามารถที่จะลงไปเรื่อยๆได้เพื่อที่จะไปฟาร์มเงินประมาณนั้นเลย เรียบร้อย แหมเข้าเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวแล้วโผล่ตรงนี้เฉย อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เราไป loot มาได้ก็โอเค ว่าแต่ขอดูที่ล็อบบี้หน่อยนะว่ามีอะไรบ้าง คนนี้คือใครเนี่ย join community นะครับอ๋อไม่ได้มีอะไรตรงนี้มี sell กับ gear sell ทำไมเอ่ย เซลล์ในกระเป๋าเหรอ ลองดูสิ เป็นยังไง อ่ะ ขายไปแล้ว อ่ะ เป็นเงินก็เป็นเงินแล้วกัน ผมขี้เกียจทำความเข้าใจ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เป็นเกียร์นะครับ ขอดูหน่อยสิ โอ้ มาระบบนี้ด้วย <laughs> ระบบสต็อก มีก็ซื้อ ไม่มีก็ไม่ซื้อ อันนี้ใช้ในการซ่อนได้นะครับ เป็นเวลา 30 วิ ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น น่าสนใจนะเนี่ย แต่ว่าลองไปเล่นแบบปกติก่อน โอ้ มีคลาสด้วย กำลังจะเดินเข้าไปแล้วตะกี้นี้ มีคลาสด้วยนะครับ คลาสนี่ก็ใช้เงินในการปลดล็อกนะ แต่ดีหน่อยคลาสมันไม่มีสต็อก <laughs> มีเท่าที่เห็นก็ซื้อเท่าที่เห็นได้แหละ ดีดีดี มีตัวหนึ่งที่ผมซื้อได้ก็คือตัวนี้นะฮะ 101 starting item ไม่มีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ต้องปลดล็อกตามเลเวลนะ โอเค ก็ไม่ต้องซื้อแล้วกัน เล่นปกตินั่นแหละ มามะ เลเวล1 Surface Level Bring back food นะครับ Avoid monsters Vote โอเค เข้าใจได้ไม่ยาก ผมคงไม่ต้องโหวตหรอก เพราะว่าก็เข้ามาเล่นคนเดียว อันนี้คืออะไร เอาปิด เอามีเวลาลืมไป มีเวลานะครับ มีเวลา มีเวลา อันนี้ เอา โอ้ ได้เนื้อ ขอบใจมากครับ <laughs> ได้เนื้อขอบใจมาก อันนี้เปิดมา อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ข้าวโพด เก็บมา เอาไปใส่ก่อน พื้นที่มีจำกัด โอเค คือเราได้ตรง คือถ้าเราได้ตรงนี้ เราก็ต้องเอาไปขายข้างนอกอีกใช่ไหม ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะสวัสดีฮะ ปลอดภัยเนาะ ก็นั่งดีนะครับ เกมมันไม่ได้มืดมาก เก็บมา ทุบมา ไม่มี something ตัวนี้ มีนาฬิกาทราย อันนี้ขายได้ก็คอยแล้วกัน ขอสำรวจก่อน มีแครอท ปึ๊บ ปึ๊บ แตงโม โอเค สวยสวยสวย โอ้ผมเข้ามาลึกอยู่เนี่ย อันนี้มีนมเก็บมา เต็มแล้วเหมือนผมได้ยินเสียง ไปดีกว่านะครับ ผมสามารถที่จะลงไปชั้นต่อไปได้แล้ว เล่นแบบปกติไปก่อนครับ <laughs> เรียบร้อย ต่อไปก็ไปฮะ go deep เดี๋ยวนะ อ๋อ ต้องปิดเหรอ ใช่ไหม ปิดแล้ว ก็น่าจะเป็นแค่แจ้งเตือนแหละมั้ง เพื่อให้รีบมาที่ลิฟต์กัน คือถ้าเล่นกับเพื่อนนี่น่าจะสนุกนะ อันนี้ลองไปเล่นกันดู โอเค ชั้นที่2อ๋อ จริงๆ ถ้าเราฟาร์มตั้งแต่ชั้นแรก แล้วก็เก็บเงินไปเยอะๆ มันก็น่าจะถึงเป้าหมายในชั้นที่2ได้เลยนะ จากที่คิด อันนี้เก็บวางไว้ก่อน ขอหาอันที่มีราคาหน่อย โอ้แต่เอาจริงนะ ผมคิดว่ามันหายากนะ แต่ไม่ใช่เอ๊ะ โอ้เดี๋ยวนะ แตงโม แตงโมจะดูแตงโมไม่ได้เหรอ แตงโมเหมือนจะมีขนาดที่ใหญ่ไปนะครับ เหมือนจะกินหลายช่องมากๆ ต้องเอาไปเก็บก่อน เอามาใส่ โอเค โอ้แตงโมลูกอย่างใหญ่เลยครับอันนี้111เหรียญ แจ๋ว นาฬิกาทราย ผม drop ไม่ได้เหรอ เหมือนกดใช้ได้ด้วยนะ ลองกดดูสิ อ๋อ เพิ่มเวลาประมาณนั้นแล้วกัน คือมันก็มี item ของมันนะเนาะ อันนี้น้ำมัน น้ำมันน่าจะใช้ได้ ใช้ไม่ได้ครับ ได้แค่ drop อันนี้ก็น่าจะเป็นอาหารแหละ ตู้นี้ล่ะ nope ไม่มีอะไร ตีมา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ตู้ว่างเปล่า ตอนนี้ผมใกล้ ใกล้น่ากลัวยัง New Entity อ๋อ อยู่นี่ โอ้ทำอะไรได้เนี่ย ไม่ โอ้ เวลาก็ใกล้หมด สัญชาตญาณล้วนๆเลยอันนี้ว่าต้องเข้ามาซ่อนในนี้ แล้วถูกด้วย ไปแล้วเนาะ อันนี้มีเนื้อเน่า ปล่อยไว้แล้วกัน ผมไปชั้นต่อไปดีกว่า มันยังอยู่แล้วผมไม่มีอาวุธด้วย ผมอ้อมได้ไหมผมอ้อมได้ไหม อ้อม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 ดูอ้อมดู เอาเกมกระโดดไม่ได้ ไม่มีเวลาแล้วครับ ไม่มีเวลาแล้วต้องไปแล้ว อ๋อ เดี๋ยว drop อันนี้แล้วกันแล้วก็เก็บอันนี้ไป โอเคไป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 เลยไปเลย เสียเวลาแล้วนะฮะ เวลาใกล้หมดแล้ว เลยเหมือนเห็นอะไรสักอย่าง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปไปไป สวยงามครับ สวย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  go deep เลย ไปปิดประตูด้วยเพื่อความปลอดภัยนะฮะ จังหวะนี้มันเหมือนแหลกๆนะ มันเหมือนแหลกๆ ชั้นที่3แล้ว เมื่อไหร่ผมจะเจอแบบของจริงเนี่ย อยากได้แบบของจริง มาอีกแล้ว ไก่ตัวนี้เหมือนจะติดไฟแล้วก็เรารอให้มันโดนย่างก็ได้นะ ถ้ามันเป็นแบบนั้น ตรงนี้ที่ไหนเอ่ย วัดที่ไหนเนี่ย แล้วผมติดอะไรด้วยก็ไม่รู้นะครับ ผมติดอะไรด้วยก็ไม่รู้ ไปก่อนไปก่อน เข้ามา โอเค โอ้ เข้าไปนานไม่ได้ อ๋อ เป็น อ๋อ ก็คือพวกก๊าซพิษนั่นแหละ ใช่ใช่ เป็นพวกก๊าซพิษ เราห้ามเข้าไป แต่ว่าไก่ตุยตรงนี้ขอเก็บหน่อยละกันนะ คืออะไรที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ย ก็จะแบบ มันก็จะเต็มกระเป๋าเลย What pumpkin ล่องหน pumpkin ล่องหน ชั้นนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ไปชั้นต่อไปดีกว่านะครับ โอเค ไป go deep ปิดประตูด้วย let's go let's go เหมือนได้ยินเสียงเลย What เนื้อ โอ้โห electric ติด heat ด้วย ขอเลยแล้วกัน ความก่อน ความก่อน ไก่รีบ ไก่รีบ อุ้ย มีหลายตัวด้วย แต่รีบตุยได้ไหม มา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  รีบตุยหน่อย รีบตุยหน่อย เออ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งนี่ what อีกตัวหนึ่งนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยช้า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  ไม่น่ารีบ ไม่น่ารีบ ตัวนี้ไม่ยอมตุยแฮะ แล้วคือมันเกิดแบบนี้แล้วผมต้องทำไงอ่ะ ผมก็ทำอะไรไม่ได้ ผมไม่มีอาวุธอะ <laughs> แล้วจะฟาร์มยังไงเดี๋ยวผมไป เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นเนื้อแบบไหนเนี่ย โอ้ น้ำแข็ง วางไว้ก่อน สำรวจก่อนนะฮะ โอ้ ชีส ชีส แจ่มไปเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย อุ๊ย What ตัวผม มีตัวผมอีกคน อันเนี้ยน่ากลัว อันเนี้ยน่ากลัว เออ ขอสำรวจดูก่อน เวลายังเหลือเยอะนะครับ อาหารผมยังเจอไม่เยอะเท่าไหร่เลย ขอมากกว่านี้หน่อย อาหารเริ่มเจอยากแล้วครับ อันนี้ตู้สุ่มมาสุ่มมา โอ้ ถ้าผมโดนตรงนี้นี่ไปไหนไม่ได้เหมือนกันนะ อันนี้มีแช่ แช่เก็บมา เก็บมาเยอะแล้ว อันนี้เปิดปุ๊บ ปุ๊บ ไม่มี กลับดีกว่า โอ้ เริ่มไม่มีแล้วครับ ของไอเทมอะไรพวกนี้ มันไม่เหมือนชั้นแรกๆฮะ เก็บมา ไปไปไป โอเค สวย ครบแล้ว เอาแค่นี้ดีไหม แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ เออ เพราะว่าถ้าเราพลาดก็คือแพ้ของที่เราเก็บมาก็ไม่ได้เลยนะ อ่ะ แค่นี้ก็ได้ ขึ้นดีกว่า นะครับ อย่า ไม่โลกมากนะฮะ โอ้ ตัวนู้นก็อยู่ฝั่งนู้นครับ ดีที่ไม่ไปโดนนะ โอเค เรียบร้อย ของที่ผมเก็บมาได้ก็เท่านี้ครับ แล้วก็ได้เงินมาด้วยอีก 73 เหรียญ รวมเป็น 800 กว่าเหรียญด้วยกัน เดี๋ยวเอาไปขายกันดู วัดตรงนี้ ตอนแรกเหมือนจะไม่เปิดเนาะ ใช่ไหม ผู้จัดการไม่อยู่นะครับ เขาสูญหายในชั้น Indus เอ้ย จริงๆ 4 ชั้นนี่ก็ไม่สิ ถึงชั้นที่ 4 มันก็เป็นชั้นนี้แล้วนะ แต่ผมหาไม่เจอ เอาเป็นว่า ขอขายก่อนแล้วกัน ขายไปเลยครับ ขายหมด ได้มาทั้งหมด 800 ฮะ ขอดูหน่อยสิ ดูที่คาร์ดดีกว่า คาร์ดเป็นไงบ้างเอ่ย ถ้าเป็นคนนี้ล่ะ คนนี้ก็ 2,500 มีผ้าพันแผลนะครับ ก็น่าสนใจ คนนี้ล่ะ คนนี้มีบล็อกทำไมเนี่ย ขอตัวที่มีอาวุธแล้วกัน อาวุธ อันนี้บ็อกซี่โครา เบสบอลอันนี้น่าสนใจ โอ้ 12,000 แล้วก็มีเงื่อนไขด้วยเหรอ ต้องทำ damage โดยการใช้เบสบอล 1,000 damage เบสบอลผมยังหาไม่เจอเลย แต่เงินนี่เก็บง่ายนะ ไม่ได้ยาก โอ้ อันนี้มีปืนเลยครับ 30,000 ยากนะ อันนี้ยาก ค่อยว่ากัน ค่อยว่ากัน เดี๋ยวรอดูผลลัพธ์ของคลิปนี้ก่อน ถ้ามีคนเข้ามาดูกันเยอะๆ เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นจริงจังกันใหม่ โอเคครับ ทุกๆคนคลิปนี้ก็สั้นๆ ประมาณนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ แต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกๆคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม